น้องเขยสังเกตเห็นว่าพี่สะใภ้มีอาการแพ้ท้องรุนแรง จึงถามแม่บ้านว่ามีวิธีบรรเทาอาการนี้อย่างไร แม่บ้านบอกว่าการกินของเปรี้ยวจะช่วยได้ น้องเขยจึงจำไว้ในใจ ตอนเย็นเขาทำซุปบ๊วยเปรี้ยวเป็นพิเศษ และเมื่อเขานำไปที่ห้องนั่งเล่น ก็เห็นพี่สะใภ้กำลังเดินไปห้องน้ำเพื่ออาเจียน เขายื่นซุปบ๊วยให้เธอ พี่สะใภ้ถามว่าเขารู้ได้อย่างไรว่าตนชอบของเปรี้ยว น้องเขยรู้สึกเขินอายและไม่รู้จะตอบอย่างไร ความจริงแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเจอพี่สะใภ้เขาก็มีความรู้สึกดีๆต่อเธอ แต่เมื่อเขารู้ว่าพี่ชายของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ขณะพยายามซื้อของขวัญให้พี่สะใภ้เขากลับโกรธและโทษเธอในใจ อย่างไรก็ตามแม่ของเขารู้ว่าพี่สะใภ้เป็นลูกสะใภ้ที่ดี และในงานศพเธอสาบานว่าจะดูแลพี่สะใภ้และหลานที่ยังไม่เกิด หลังจากงานศพแม่พาพี่สะใภ้มาอยู่ที่บ้าน แรกๆน้องเขยคิดว่าพี่สะใภ้เป็นคนโลภและสนใจแค่ความร่ำรวยของครอบครัว จนวันหนึ่งผู้ช่วยบอกเขาว่าพี่สะใภ้คบกับพี่ชายของเขามาหลายปี โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าพี่ชายเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง เพื่อช่วยสนับสนุนธุรกิจของพี่ชาย เธอทำงานถึง3งานต่อวันทำให้น้องเขยรู้ว่าเขาเข้าใจเธอผิดมาตลอด แต่ดูเหมือนจะสายเกินไป เมื่อครอบครัวของพี่สะใภ้บังคับเธอ ให้แต่งงานกับชายสูงวัยคนหนึ่งเพื่อแลกกับสินสอด ด้วยความสิ้นหวัง พี่สะใภ้กดโทรหาน้องเขย ช่วยฉันด้วย